ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เปิดสาเหตุที่แท้จริง เอริค คาห์ล พลาดร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทย ชุดลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ โดยทางเอริค คาห์ล แบ็กซ้ายจอมบุกลูกครึ่งไทยสวีเดน เป็นหนึ่งในห้านักเตะร่วมกับทางจุดสุนทรัพย์เบล ธนวัฒน์ ซึ้งจิตสาวร มาร์เซลซิทฮาร์ด และก็นิโคลัส มิเกลสัน ที่ทางบดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย ต่อสายตรงวิดีโอคอลหาทาบทามเพื่อให้เขาคนนี้เข้ามาเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางทีมชาติไทยลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานสาเหตุที่ทัพช้างศึกประกาศ สามสิบ รายชื่อลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีนั้น แล้วปรากฏว่าไม่มีชื่อของเอริค คาห์ล แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบ ปีจากทาง เอ เอฟ จี อาร์ฮุช นั้น เป็นเพราะว่าทีมชาติสวีเดนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ประกาศตัวเรียกตัวเอริค คาห์ล แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทย ติดทีมชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เพราะคัดเลือกที่จะพบกับทางลักเซมเบิร์ก และก็อิตาลีในช่วงต้นเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะแข่งขันในช่วงเวลาเดียวกันกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ สำหรับทางเอริค คาห์ล มีคุณพ่อเป็นชาวสวีเดนและคุณแม่เป็นคนไทย เป็นน้องชายแท้ๆของออสการ์ คราว มิดฟิลด์ที่ค้าแข้งกับสงขลา เอฟ ซี ในศึกไทยลีกสาม โดยปัจจุบันเอริค คราวนั้นเป็นกำลังสำคัญทางฝั่งซ้ายกับทางทีมของสโมสร เอ จี เอฟ อาร์ฮุช ทีมชั้นนำในศึกลีกสูงสุดของทางเดนมาร์กในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้น่าเสียดายนะฮะ ที่เขาคนนี้ไม่ได้มีในรายชื่อ สามสิบ คน โอ้โห น่าเสียดายจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เบนจามิน เดวิส โพสต์ข้อความหลังทีมชาติไทยพลาดเหรียญทองซีเกม โดยการนี้หลังจากที่ทางทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีพลาดเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศเวียดนาม โดยหนึ่งในกำลังสำคัญของทัพช้างศึกชุดนี้ อย่างทางเบนจามิน เจมส์เดวิส แนวรุกทักษะเชิงสูงจากทางลีกอังกฤษ ได้โพสต์ข้อความเปิดใจหลังทัพช้างศึกพลาดเหรียญทองซีเกม ด้วยข้อความที่ว่าไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราต้องการในท้ายที่สุดแล้ว แต่เรานั้นจะเรียนรู้จากมันไปด้วยกัน ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ทางนี้เบนจามิน เจมส์เดวิส จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทางทัพช้างศึกทีมชาติไทย ลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เบนจามิน เจมส์เดวิส จะได้ผนึกกำลังแดนกลางร่วมกับทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์จากทางเลสเตอร์ซิตี้ ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ดาวรุ่งจากทาง เอ ดี จูเนียนอาดาเว จากลีกสเปนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สะเทือนไทยลีกเลือนดักยักษ์ทีหนึ่งคว้าตัวนิติพงษ์เสลานนท์แบ็กซ้ายทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ โดยงานนี้บอกได้เลยว่าเป็นการเสริมทัพที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลไทยเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางทัพแข้งเทพทรูแบงคอกจ่อจะคว้าตัวนิติพงษ์เสลานนท์แบ็คขวาจอมครอสบอลดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เสริมแกร่งในครั้งนี้ โดยซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลต่างก็จับตาการเติมเต็มทางฝั่งขวาของทางทรูแบงคอกที่ซองโดนิติพงษ์เสรานนท์ซึ่งชิงตำแหน่งฝั่งขวาของทัพแข้งเทพกันแบบสนุกอย่างแน่นอน โดยสำหรับทางนิติพงษ์เสรานนท์นั้นปิดฉาก หก ปีเต็มกับการท่าเรือ เอฟ ซี ก่อนจะตัดสินใจย้ายสู่แดนเหนือร่วมทีมเชียงรายยูไนเต็ดในครั้งนี้ และล่าสุดนั้นกำลังเตรียมที่จะหาความท้าทายครั้งใหม่กับทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดในครั้งนี้ เป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ถือว่าสะเทือนทีหนึ่งไม่ใช่น้อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โปรแกรมมาแล้วทีมชาติไทยลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปี โดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีอยู่ร่วมสาย G กับทางโอมานที่เป็นเจ้าภาพ ฟิลิปปินส์ อัฟกานิสถานในการคัดเอเชียในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมสำหรับการแข่งขันรายการดังกล่าวนั้นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ สิบสี่ กันยายน ที่สนามสุลต่านกาบุสสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ไทยเจอกับทางอัฟกานิสถาน สิบหก กันยายน ที่สนามสุลต่านกาบุสสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ฟิลิปปินส์เจอกับทางไทย และก็วันที่ สิบแปด กันยายน ที่สนามสุลต่านกาบุสสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ไทยเจอกับทางโอมานสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกจะนำทีมแชมป์กลุ่มทั้ง สิบเอ็ด กลุ่ม พร้อมด้วยอันดับสอง ดีที่สุดนะฮะ สี่ถึงหก ชาติผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานในปีหน้ากันต่อไปนะ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ห้า สิ่งสะท้อนลูกหนังไทยหลังช้างศึกอายุ ยี่สิบสาม ปีคว้าเหรียญเงินซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ โดยยังไงนี้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นที่ทราบกันนะว่าทีมชาติไทยได้เพียงแค่เหรียญเงินมาครอง โดยพ่ายกับทางทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ต่อหนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศณสนามมีดินสเตเดียม กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้ทีมชาติเวียดนามนั้นเหมาเหรียญทองทั้งฟุตบอลชายและก็ฟุตบอลหญิง ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันในมหกรรมกีฬาซีเกม แถมทัพดาวทองยังสร้างสถิติเก็บคลีนชีทได้ทุกเกมในทัวร์นาเมนต์นี้ จนกลายเป็นการสร้างสถิติแชมป์ซีเกมแบบไม่เสียเลยสักประตูเดียว ตั้งแต่รอบแรกยันรอบชิงชนะเลิศ เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ ต่อจากทางมาเลเซียที่เคยทำได้เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ เจ็ดเก้า โอเคแหละครับ แม้ว่าจะได้เพียงแค่เหรียญเงิน แต่มันก็ผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอีกได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็สามารถนำผลงานจากการได้เหรียญเงิน มาเป็นบทเรียนและก็สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างได้ เพื่อจะให้อนาคตไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ใดก็ตามทีเรานั้นจะได้มีผลงานที่ดีขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน ซึ่งบทความนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า สิ่งที่ว่านั้นจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน สะท้อนเรื่องการเตรียมทีม สิ่งแรกที่ต้องยอมรับกันก่อนก็คือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ได้จัดการแข่งขันภายใต้สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าและก็ไม่ได้จัดอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์แถมยังมีการกำหนดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี บวกนักเตะอายุเกิน สาม รายอีกด้วยทำให้ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้น มีความเห็นเกี่ยวกับการเตรียมชุดนี้ไปในทิศทางที่แตกต่างกัน เนื่องจากการจัดการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ มีการประกาศเลื่อนมาถึง สอง ครั้ง จากพิษภัยของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เมื่อถึงเวลาที่มีการเตรียมการแข่งขันจริงๆ ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวได้ชนกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศไทยแบบเต็มๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีการเคาะนะว่ายังต้องการโฟกัสไปที่การคว้าเหรียญทอง และต้องการชุดดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เดินทางไปที่ประเทศเวียดนาม และสุดท้ายทางออกของการแก้ปัญหาคนนี้ก็คือ มีการเลื่อนฟุตบอลไทยลีกให้จบเร็วขึ้น และเลื่อนฟุตบอลถ้วยบริโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ออกไปประมาณราวหนึ่งสัปดาห์ แต่ด้วยความที่ไม่เป็นโปรแกรม ฟีฟ่าเดย์ ทำให้บางสโมสรตัดสินใจไม่ปล่อยตัวนักเตะชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ดีกรีทีมชาติไทยตามสิทธิ์ที่สโมสรสามารถพึงกระทำได้ ซึ่งเป็นผลการทำให้เตรียมทีมของทีมชุดนี้อยู่ในภาวะขับไปซ่อมไป และก็ได้นักเตะไม่เต็มชุด จากการบริหารการจัดการในเรื่องของการเตรียมทีมที่ยังไม่ดีพอ โดยการประกาศรายชื่อของทีมชุดดังกล่าว เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนการเดินทาง และนักเตะบางคนเดินทางก่อนนักเตะนัดแรกเพียงแค่สองวันเท่านั้น ส่วนการฝึกซ้อมร่วมกันแบบเต็มชุดก็เกิดขึ้นก่อนเกมนัดแรกแค่หนึ่งวันเท่านั้น ต่อมาข้อที่สอง สะท้อนความเข้าใจนักเตะของเฮดโค้ช เป็นที่ทราบกันว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดซีเกม มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ก่อนจะหันหน้าแข่งขันกันเพียงแค่ไม่กี่วัน จากโค้ชโย่งมาเป็นมาโน่โพกิ้งของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ต้องเข้ามารับเผือกร้อนแบบกระทันหัน ซึ่งจริงๆแล้วโค้ชโย่งเองก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอยู่แล้ว ที่คลุกคลีกับชุดนี้ และทำการบ้านมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตลอดจนทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องอย่างทางศึกฟุตบอลดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง เมื่อต้นปี โดยรายชื่อ ห้าสิบ นักเตะที่ลงทะเบียนกับทางฝ่ายจัดการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มาจากการทำงานของโค้ชโย่งและก็ผู้ช่วยอย่างทางโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทำให้การเข้ามาของมาโน่โพกิ้งในช่วงเวลากระทันหันได้ทำให้เกิดปัญหาความเข้าใจนักเตะที่น้อยจนเกินไป และไม่มีเวลามากพอที่ทำให้นักเตะแต่ละคนเข้าใจถึงแท็กติกจริงๆอย่างที่เขาต้องการในเวลานี้ ต่อมาข้อที่สามสะท้อนมาตรฐานนักเตะจากไทยลีกที่ยังยอดเยี่ยม สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อที่ข้อดีที่เราได้เห็นจากการคว้าเหรียญเงินในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือสะท้อนให้เห็นนะว่ามาตรฐานของทรัพยากรนักเตะทีมชาติไทยที่มาจากไทยลีกหรือมาจากต่างประเทศนั้นยังมีมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมเป็นระดับต้นๆของอาเซียนเพราะแม้จะมีการเตรียมทีมจริงๆจังๆไม่กี่วันและบินไปประเทศเวียดนามก่อนการแข่งขันนัดแรกเพียงแค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นภายใต้นักเตะที่ไม่ใช่ชุดเต็มยังขาดนักเตะชั้นเยี่ยมในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอีกหลายคนที่เล่นในไทยลีกรวมถึงเล่นในต่างประเทศอีกหลายคนแต่ทีมชาติไทยก็ยังสามารถผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ทั้งที่ทีมชาติอื่นๆมีการเตรียมทีมล่วงหน้านานนับเดือนบางทีมีการปิดฟุตบอลลีกภายในประเทศเพื่อการแข่งขันซีเกมโดยเฉพาะที่ซ้ำไปในครั้งนี้นี่ก็เป็นการพูดถึงสามประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะที่ทีมชาติไทยของเรานั้นทำเต็มที่แล้วและดูแล้วมีสิ่งที่ต้องแก้ไขกันต่อไปเพราะฉะนั้นจงแก้ไขให้ถูกจุดด้วยกันแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ